สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าสาวๆห้องแชทเขามีโชว์อะไรเด็ดๆกันบ้าง ทางนี้เลยครับ ว้าว ยังมีเด็ดกว่านี้อีกนะครับ ถ้าอยากดูก็หยิบมือถือของคุณขึ้นมา แล้วกด ดอกจัน 424 7751 010 แล้วโทรออก คุณก็จะได้รับคลิปโชว์ลีลาเด็ดๆของพวกเธอ แต่ถ้าคุณชอบสาวๆแนวน่ารักสดใสไว้ละอ่อนแล้วก็ ทางนี้เลยครับ สาวๆ Bikini Berry ใสซ่าน่ารัก กด ดอกจัน 424 7751 011 แล้วโทรออก สาวๆ น่ารักน่ารักเหล่านี้ก็จะไปโชว์ความ Sexy ใสๆบนมือถือของคุณ กด ดอกจัน 424 7751 011 แล้วโทรออก รีบๆกันหน่อยนะครับ